ข้อความจากคนรักเก่า คลิปนี้เรามาล้วงใจแฟนเก่ากัน ทั้งคนที่ move on ได้แล้ว และคนที่ยัง move on ไม่ได้ หัวใจคนรอ หรือคนที่เพิ่งกำลังมีประเด็นกันไป หรือเพิ่งตัดจบตัดใจจากความสัมพันธ์ไป เรามาดูข้อความจากแฟนเก่าของคุณ ดูซิว่าตอนนี้คนรักเก่าของคุณ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าแฟนเก่าของคุณฝากข้อความมาว่ายังไง อยากจะล้วงใจคนรักเก่าของคุณแล้วก็คิดถึงเขาคนนั้นของคุณค่ะ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน ขอดูพลังงานก่อนว่าเป็นชาวราศีธาตุใดบ้าง ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราชินี ถือไม้เท้า Queen of Wands ใบแรกเลย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการอดทนรอคอยนะคะ Ten of Wands สิบไม้เท้า หนักแน่นจริงจัง เหนื่อยหนัก Judgment ความสัมพันธ์ที่ได้สิ้นสุดลงไปแล้ว ยาวนานและเขาก็ได้ยอมรับในการจบกันและจากกันของคุณเรียบร้อยแล้ว Nine of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความพึงพอใจในความสัมพันธ์นะคะ Four of Swords ชาวราศีธาตุลมสำหรับบางท่านที่มีการบล็อกกันอยู่นะคะ ชาวราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ สี่ดาบคือการหยุดนิ่ง การสร้างกำแพง การบล็อกการติดต่อ The World The World คือความสุข The Magician นี่คือพลังงานจักรวาล หรือปาฏิหาริย์ The Star การระลึกถึง การเฝ้าคิดถึง คำอธิษฐาน คำอ้อนวอน การร้องขอ Ace of Wands การพัฒนาความสัมพันธ์ การ growing grow up การเดินหน้า Three of Wands คนรัก คนคุย อ่า คนคุย รักทางไกล รักออนไลน์นะคะ Four of Pentacles นี่คือการแอบส่อง แอบดู แอบหึงหวง ดูซิว่า ข้อความจากคนรักเก่าของคุณนั้นมีอะไรบ้าง ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คนที่เคยจบกันไปแล้ว ตัดจบตัดใจกันไปแล้ว คุณเฝ้ารอเขาอยู่ หรือคุณยังคงระลึกถึงเขาอยู่เสมอ หรือไพ่อาจจะเป็น vice versa ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เฝ้ารอค่ะ มีบางคนที่เฝ้ารอคุณอยู่ มีบางคนที่เฝ้ารับรู้ติดตามเรื่องราวความเป็นไปของคุณอยู่ เขารู้สึกกับคุณมากๆ และเขาแต่เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักใจ บางคนกำลังมุมานะที่จะทำงานอย่างเดียวเลยยอมที่จะทำงานหนักๆ เพื่อที่จะตัดจบตัดใจจากคุณ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องคิดถึงคุณ เพื่อที่เขาเองจะได้ยอมรับว่าความสัมพันธ์นั้นได้สิ้นสุดลงไปแล้ว เขาไม่ได้ต้องการที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณ มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันไป และเขาไม่ได้เป็นฝ่ายต้องการจบความสัมพันธ์ เขายังรู้สึกถึงคุณอยู่เสมอ เขารู้สึกถึงความสุขในครั้งนั้นได้เป็นอย่างดี เขาพึงพอใจกับในความสัมพันธ์นี้มากๆ แต่ในบางคนอาจจะเคยผิดกับคุณ และในบางคนนะคะอาจจะเคยผิดกับคุณหรือมีความผิดต่อกัน เป็นความพึงพอใจในเรื่องของความรักและไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะหมายถึงทอมดี้เกตุสด้วย แล้วก็หมายถึงความรักซ้อน จึงทำให้ความสัมพันธ์นั้นจำเป็นต้องจะต้องหยุดนิ่ง แล้วก็ยุติการติดต่อกันไป เขาอาจจะบล็อกคุณหรือคุณอาจจะบล็อกเขาอยู่ก็ได้ แต่จากไพ่แล้วมีโอกาสสูงมากที่จะมีการบล็อกกันอยู่ คุณกับเขามีการบล็อกกันอยู่ ถ้าคุณอยากจะรู้เป็นแฟนเก่าคนไหน คนที่คุณบล็อกกันอยู่นั่นแหละ มีโอกาสที่จะเป็นเขาสูงมาก เขายังคิดถึงอยู่ ถึงคุณจะบล็อกกัน แต่เขารับรู้เรื่องราวของคุณตลอด เขาแอบส่องแอบมองและแอบดูคุณอยู่ตลอดเวลา ถึงความเป็นอยู่ของคุณชีวิตคุณที่ดีขึ้น คุณเก่งขึ้น คุณทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ เขา Amazing มากกับความเป็นคุณที่คุณโดดเด่นขึ้นมา คุณอาจจะดูมีชื่อเสียงมากขึ้น หรือคุณอาจจะดูโดดเด่นมากๆในทุกวันนี้ ถ้าเทียบกับตอนที่คบกับเขาอยู่แล้วก็คุณเติบโตขึ้นอย่างมากมาย และเขาภูมิใจในตัวคุณมากๆ เขาแอบภูมิใจในความเป็นตัวคุณมากๆ แอบส่องแอบดูคุณในที่ไกลๆ แล้วก็ยินดีกับการเจริญเติบโตของคุณกับความก้าวหน้าของคุณ ยินดีสิ่งที่เห็นกับคุณว่าเขาอยากจะร่วมแสดงความยินดีนี้กับคุณ แต่เขาไม่สามารถที่จะแสดงความยินดีนั้นกับคุณได้ เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีความสามารถและประสบความสำเร็จมากๆ โดยเฉพาะการเรื่องของการมีชื่อเสียง การก้าวสู่ความฝันของคุณ บางท่านนะคะ ท่านเป็นคนคุณเป็นคนที่มีความฝัน และเขาก็ Amazing มากกับการที่คุณก้าวไปถึงความฝันของคุณได้แล้ว คุณทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ ในใจลึกๆของเขาแล้ว เขามีการรอคอย เขาแอบอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้องขอกับบางสิ่งบางอย่าง หรือแม้กระทั่งร้องขอกับพลังงานจักรวาลว่า ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยได้มีโอกาสพัฒนาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้คุณกับเขาอ่ะได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ขอให้ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ความสัมพันธ์ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังดี นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขายอมรับ เขายอมรับว่าเขารักและเขารอคุณ เขายอมรับว่าเขารู้สึกประทับใจในตัวคุณมากๆ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นในหลายๆเรื่อง คุณสอนเขาในหลายๆเรื่อง บอกเขาในหลายๆเรื่อง คุณทำให้เขาเติบโตขึ้นจริงๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ